สวัสดีค่ะนักเรียนคุณครูชื่อคุณครูสิริพรกองสวัสดิ์นะคะ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาพบกับนักเรียนเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องตัวเรานะคะ คือร่างกายของเรานั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์ค่ะ นักเรียนสามารถบอกชื่ออวัยวะต่างๆของร่างกายทั้งภายนอกและภายในได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้จักอวัยวะภายนอกของเราก่อนนะคะ อวัยวะภายนอกของเรานะคะ นักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะหนึ่งตาค่ะ ตาทำหน้าที่อะไรคะลูก ตาทำหน้าที่มองดูสิ่งต่างๆใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ หู หูทำหน้าที่อะไรคะ หูทำหน้าที่ฟังเสียงต่างๆใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ จมูก จมูกทำหน้าที่ในการหายใจและดมกลิ่นนะคะ ต่อไปปาก ปากทำหน้าที่อะไรคะ พูดและกินอาหารนะคะ ต่อไปมือ มือทำหน้าที่อะไรคะลูก มือทำหน้าที่หยิบสิ่งของต่างๆ ต่อไปแขน แขนทำหน้าที่อะไรคะ แขนทำหน้าที่หยิบสิ่งของต่างๆ เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปเรามาดูขาค่ะ ขาทำหน้าที่ในการเคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัว ต่อไปเท้า เท้าก็จะทำหน้าที่เคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัวเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะ อวัยวะภายนอกที่เราดูไปเมื่อกี้นะคะ เราคิดว่าอวัยวะภายนอกของเราเนี่ยที่เรามองเห็นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ จากที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้ที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปก็คือจะมีตา ปาก มือ เท้า ขา แขน หู จมูกนะคะ นี่เราเรียกว่าอวัยวะภายนอกนะคะ ทั้งหมดที่คุณครูได้ยกตัวอย่างให้ดูเนี้ยคืออวัยวะภายนอกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอวัยวะภายในร่างกายของเรากันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละชนิดกันค่ะ ว่าอวัยวะภายนอกและภายในแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เรามาดูอวัยวะภายในค่ะ อวัยวะภายในนะคะ เราเรียกว่าสมอง ซึ่งสมองทำหน้าที่ควบคุมและสั่งการการเคลื่อนไหวและการจดจำเรื่องราวต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะ หัวใจ หัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือดให้หมุนเวียนเลี้ยงร่างกายของเรานะคะ ต่อไป กระดูกค่ะ กระดูกทำหน้าที่ช่วยในการทรงตัวและเคลื่อนไหวนะคะ ต่อไป ลำไส้ ลำไส้ทำหน้าที่ย่อยดูดซึมอาหารและน้ำนะคะ ต่อไปคือปอด ปอดทำหน้าที่อะไรคะ ปอดทำหน้าที่เกี่ยวกับการหายใจนะคะ ลักษณะของปอดก็จะเป็น ยุ่ยนะคะ คล้ายกับฟองน้ำนะคะ ต่อไปกระเพาะอาหารค่ะ กระเพาะอาหารนะคะทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อยออกมาเพื่อย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูลักษณะ อวัยวะภายในที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะ อ่ะอวัยวะภายในมีอะไรเมื่อกี้ก็คือที่คุณครูอธิบายไปแล้วก็จะมีสมองนะคะส่วนด้านบนศีรษะเราเรียกว่าสมอง นะคะห่อหุ้ม ผิวหนังอยู่ก็คือ กระดูก ลำไส้อยู่ข้างในนะคะข้างในท้องแล้วก็หัวใจ ปอดแล้วก็กระเพาะอาหารค่ะนี่เราเรียกว่าอวัยวะภายในนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณครูมาสรุปแบบสั้นๆนะคะส่วนต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายมีหลายส่วนส่วนที่อยู่ภายในร่างกายเช่นสมองกระดูกหัวใจปอดลำไส้กระเพาะอาหารทำหน้าที่ต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะวันนี้เราได้เรียนไปเกี่ยวกับอวัยวะภายในและภายนอกใช่ไหมคะอวัยวะที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าซึ่งอยู่ภายในร่างกายเราเรียกว่า อวัยวะภายในส่วนอวัยวะที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเราเรียกว่าอวัยวะภายนอกใช่ไหมคะนักเรียนนะคะอวัยวะต่างๆที่มีหน้าที่แตกต่างกันนะคะมีการทำงานร่วมกันและสัมพันธ์กันอวัยวะทุกส่วนจึงมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรานะคะนักเรียนวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะเป็นแบบฝึกหัดนะคะในเล่มวิทยาศาสตร์เล่มนี้นะคะให้นักเรียนทำในหน้าที่สี่ถึงห้านะคะแล้วเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ